สวัสดีครับวันนี้วัตถุดิบของเราคือหน่อไม้สดกันครับเดี๋ยวเรามาทำแกงป่าหน่อไม้สดกันมาดูกันครับผม ผัดหมูรวนกับน้ำมันก่อนนะครับผมจะไม่ใส่น้ำผัดหมูรวนกับน้ำนะครับผมจะไม่ใส่น้ำมันนะเดี๋ยวมันจะมันแกงป่าก็คือไม่มีมันนะครับผม ประมาณนี้เลย พริกแกงใส่ไปเลยครับผมชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดไปเยอะๆหน่อย นี่ ผัดไปเลยครับผมผัดกับหมู ทำอย่างเงี้ยพริกแกงมันก็จะแดงสีสวยนะ หน่อไม้ใส่ไปครับ นี่ครับผัดให้ แบบพริกแกงมันไม่ไหม้กระทะอย่างเงี้ยมันจะได้หอมๆอย่างเงี้ยครับผม ใส่น้ำไปเลย แกงป่าครับน้ำก็นั่นหน่อย นี่ครับ พริกชี้ฟ้าใบมะกรูดใส่ไปเลยครับ นี่ครับสีแดงสวยไหมร้อยมันเดือดแล้วเรามาปรุงกันครับ มาปรุงกันเลยครับผม ปกติเลยชูรสใส่ไป นี่ครับรสดีใส่ไปเลยครับผม น้ำตาลสักนิดนึงนะครับผมตัดเผ็ดตัดเค็มนะ นี่น้ำปลาครับผมประมาณนี้พอเผื่อพริกแกงมันเค็มเราจะใส่เยอะเกินเดี๋ยวมันเค็มเกิน นะครับผม นี่ เราเคี่ยวสักแป๊บครับผมเคี่ยวไว้สักแป๊บนึงให้รสชาติมันออกนะ ตบท้ายด้วยใบกะเพราทีเด็ดเลยครับผมนี่ใบกะเพราใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปจัดใส่ชามจัดชามสวยๆกันครับผม อันนี้เสร็จแล้วครับผมแต่ผมว่า มันขาดอะไรข้างบนบางอย่างนะเดี๋ยวหาอะไร จัดให้มันสวยๆหน่อยผมว่าใส่พริกดีกว่านะพริกสีแดง เดี๋ยวนะครับผม สีแดงมันต้องคู่กับสีเขียวเนาะ ผมใช้ใบมะกรูดดีกว่า นี่ครับแต่งหน้า เสร็จแล้วครับผม น่ากินไหมครับผมแกงป่าหน่อไม้สดนะครับผมโอเคครับเราเจอทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ